มิฐานเป็นกรรมมิฐานที่ให้เขาเรียบเรียงไว้ตั้งใจพันเตพระกงวาข้าแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสามัมพุทธเทจ้าผู้เจริญข้าพระพุทธเทจ้าอมอบก,กายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,ากายกรรมวัจีกรรมมโนกรรมที่ข้าพระพุทธเทจ้า ได่เคยร่วมเกินพระรัตนตรัยขั้นโดยเจตนาไม่เจตนารู้เท่าไม่ถึงการหรือไม่รู้ก็ตามถ้าผู้ทีเจ้าได้สำนึกในความผิดของตนจึงขอขมาโทษต่อพระรัตนตรัยณโอกาสนี้ขอพระรัตนตรัยโปรดรับการขมาโทษ ขอข้าพระพุทธเจ้ารับโปรดให้อภัยพระผูิิรรกัยกโทษให้ข้าพระพุทธเจ้าในกรรมทั้งปวงที่ได้ล่วงเกินขอ่าปทั้งปวงจงหมดสิ้นไปขอจะด้มีโทษภัยใดๆแก่ข้าพระพุทธเจ้าเ,เลยนับตั้งแต่ปัจจุบันสำหรับภัยที่ประสบอยู่ ขอให้สุดสิ้นลงและให้ผ่านพ้นไปโดยเร็วพระธรรมให้เป็นเครื่องนำออกมีอยู่แล้วในโลกแต่ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์ทั้งหลายจะเข้าถึงได้รู้เห็นได้มีเพียงพระมหาสัตว์ผู้มีปฏิธานนันยิ่งใหญ่ประสงค์จะรื้อขนสัตว์ให้พ้นจากสังสารวัฏอันกันดาน ทรงสังส่งสมอบรมบุญบารมีมาเป็นอนเอกอนันตชาติจนครบสามสิบทัศมีพระปัญญาบารมีอันคงกล้าสามารถห้ามหันกิเลสเป็นสมุเทเฉรทหารตัดสรู้ทางกระทําพระองค์ให้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากการครอบงำของอวิชชา ทรงอยู่เหนือกว่าโลกเหนือกว่าสมมุติทั้งปวงเมื่อทรงเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วพ้นแล้วก็ไปหลีกเล่นไปเสวยวนมุติสุขแต่เพียงลำพังพระองค์เดียวทรงมีความกรุณาเห็นดูต่อสัตว์โลกได้ทรงนำพระธรรมที่ตัดสรู้มาเผยแพร่ให้สัตว์ที่มีทุลีในดวงตาน้อย ไว้นำไปปฏิบัติและเด็ตัดสรู้ทำตามพระสงฆ์ผู้เป็นสาวกแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพยานในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าปฏิบัติตามได้จริงมีผลประเสริฐจ,จริงเป็นผู้สื่อต่อภาสาาพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะเป็นรัตนะที่มีมีรัตนะใดในโลกจะเทียบเทียมได้พระพุทธรธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่แท้จริงอันจะนำพาพ้นให้สัตว์พ้นจากสังสารวัฏได้ข้าพระพุทธเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานและลึกถึงบุญบาร,รมี ที่ได้สะสมอบรมมาตั้งแต่อดีตชาติมาถึงชาติปัจจุบันขอบุญบารมีของข้าพระพุทธเจ้าจงรวมตัวให้เกิดเป็นแสงสว่างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรมบูชาสังคบูชาขอแสงสว่างแห่งบุญบารมีของข้าพระพุทธเจ้า จงไปรวมกระแสงสว่างแห่งพระไตรัฐฎ์พุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังรัตนะที่รวมบุญบรารมีของสมเด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆุกพระองค์ตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าองค์ปฐมบรมจักรพรรพุทธมหาราชา พรุทธเจ้าพระองค์แรกจนถึงสมเด็จพระศรีสักยะมูดีสมณโคดมสัมมาสัพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันขอบารมีพระธรรมพระประเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์คุณบารมีพระอริยสงฆ์หลายพระฉับพันรังสีวิมานแก้วพระพุทธเจ้า พิมานแก้วพรธรรมเจ้าพิมานแก้วพปัปเจกพุธเจ้าพจจามิมานแก้วระสัจเจ้ากำลังมหาจักรพพัดพลังแห่งสูญญาตาพระพุทธอาวธุธพระจักรแก้วตรีเพชรพระขันแก้วสังแก้วและกระทาแก้วอันเป็นพลังแห่งริมุต,ติหรือพระนิพพาน เป็นทันมาวุธซึ่งพร้อมไปด้วยบุญาบารมีแห่งพระบรมโพธิสัตว์และมหาโพธิสัตว์ทั้งหลายมีพระษีริยะเมตรไตร,รบรมโพธิสัตว์เป็นประธานพระรามพระเจ้าโกศลพระยามาราธิราชอาสุรินทราภูโสนาพามสุภพาพมตไทยพาม ชาณาราจิริงชาญป่าเลไลพระอนาคตกตวงที่จะตัดสรุปเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ถัดไปพระแม่กวลอิมพระอวโลกิเตสวนมหาโพธิสัตร์มหาเทพูปรานาพุทธภูมิได้แก่พระพรหมพระนารายพระศิวะหลวงพุทธวดหลวงพุธดดู สมเด็จพุทธาจารย์โตหลวงมลังสีหลวงพ่อปานและอาจารย์ทั้งหลายแสงแห่งพระไตรรัตน์ได้โปรดแผ่รัศมีเป็นทุกสากลจักรวาลและอดันตจักรวาลให้ถึงท่วนทุกมวลสัตว์ขอยค่าผุา้ศรเทธาไี่ถึงแสงแห่งพระไตรรัตน์นี้ แสงแห่งพระไตรปรฎกโปรดแผ่รักมีครอบคลุมกา,า,า,ายของข้าพระพุทธเจ้าเข้าสู่ภายในกายของข้าพระพุทธเจ้าโดยผ่านกลางตะมองเคลื่อนไปทุกอวัยวะน้อยใหญ่ของข้าพระพุทธเจ้าได้โปรดขจัดปัดเป่าโรคภัยอันตราย อุปัตวะนิมิตลางร้ายสิงหวมงคลเสนียยางไรให้ปลอดพ้นจากกายของข้าพระพุทธเจ้าขอพระรัตนญาทิคุณได้โปรดอภิบาลร,รักษาข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตลอดการทุกเมื่อขอแสงแห่งพระไตรัตนฐชำระล้างธาตุขันธ ของข้าพระพุทธเจ้าเพื่อไม่เป็นแหล่งที่ปมโลกภัยอันร้ายแรงใดๆแสงแห่งพระเตรปิกโพทแทรัสมีไปถึงปิดามารดาของข้าพระพุทธเจ้าญาติทั้งหลายครูอุปชาอาจารย์ผู้มีพระคุณบิรสหายทั้งหลายผู้เป็นที่รักผู้บำเพ็ญบารมี ตามข้าพุทธเจ้าผู้มีความเกี่ยวเนื่องกับข้าพ,พุทธเจ้าสัมพัสสัต์ทั้งหลายเจ้าก,กังในเวรพิยายมรานในาานิริยะบาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าปรุงภาณีแม่พระโทรณีแม่พระกรงคาพระเพลิงพระพายพระแม่ผูโศกเทพยาดาที่รักษา ข้าพระพุทธเจ้าจะตุกโลก,กบาลทั้งสี่ชั้นจะตุกมหาราชิกาเบื่องบนจนถึงชั้นมหาพรหมเบื้องล่างท่านแต่ชั้นนเวจีจนถึงมนุษยโลกโดยรอบสุขอบจักรวาลและอนันตจักรวาลถอยถึงซึ่งแสงแห่งพระไตรักิกได้รับพลังบุญบาร,รมี พัตนตรัยโดยทั่วกันขอให้ท่านทั้งหลายมูทนาแสงแห่งพระไตรัตน์นอน,นำแสงและพระตัตนัตยาที่คุณเข้าสู่ตนท่านที่ต้องทุกข์ขอใอยพ้นจากทุกข์ท่านที่ได้โศกอยู่แล้วขอให้สุขจริงๆขึ้นไปขอความปราชนาที่ดีงามจงสำเร็จ ขอแสงแห่งพระไตรปิติดตรึงทั่วพันท่านไปทุกชาติพบคอยอภิบาลรักษาให้ท่านอยู่ในทางที่ชอบกรอบแห่งพระสัจธรรมมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระล,ลึกตลอดการทุกเมื่อไม่ให้ตกไปในที่ชั่วขอพลังแห่งวิมุตติจงฝังแน่นในนิสัยในสันดา คอยกระตุ้นเตือนให้ท่านเป็นผู้ยินดีในธรรมปราถนาพฏิพานผู้บำเพ็ญตนให้ถึงปฏิพานขอยท่านทั้งหลายจะเดินในธรรมยิ่งยิ่งกินไปและขอให้บรรลุพฏิพานทุกท่านขอแสงแห่งพระไตรัพระรัตนะทิิคุณจงโปรดแผ่ไพศาลไปครอบคลุมค้งคชู อุดหนุนประเทศไทยพระศาสนาพระมหากษัตร์พระราชวงศ์ท่านผู้ทรงคุณทั้งหลายมีราชวนทั้งหลายนัฐา,านทั้งหลายผู้สร้างประโยชน์กับประเทศชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์และสร้างความผาสุกร่มเย็นให้อาณาประชาราชตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตลอดจนาชาวไทยทั้งหลายที่ล่วงรับไปแล้วและยังมีชีวิตอยู่ขอพระรัตนัตยานุภาพจงช่วยขัดเกลว์ปมเพาะนิสัยให้ข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีจิตตรงมีสติปัญญามีความเพียรเป็นเลิศขอความชั่วช้าจงหมดสิ้นไปอย่างสันดาน ขอให้ว่าพระรพุทธเจ้าเป็นตัดสรุปพระอนุตตรสัมมาสโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตถ้าแม้ได้ไม่สามารถจะสําสเร็จได้หรือไม่สามารถจะเข้าถึงพระนิพพานในชาตินี้ขึ้นชื่อว่าความขัดข้องใดๆขออย่าพึงปรากฏบังเกิด จับฆ่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยเทินพุทธังอนิฐามิธรรมังอนิฐามิสังฆังอนิฐามิพุทธังอนันตังธรรมังจักวาลังสังฆังนิพพานปัจยโยโหตุพุทธสังวิหารตังปุญญวถามิข่าพระพุทธเจ้าขอราธนา พระบระมีแห่ง,งนพเตณปชินสีศาสดาสัมมาสัพพุทธเจ e r n a ทุกๆพระองค์พระรมีแห่งระธรรมรราทั้งแปดปืนสี่พันระธรรมขันพระปัเจกับพุทธเจ้าทุกๆพระองค์รงพระบร,รมีแห่งพระสังฆเจ้าทุกพระองค์จงมาสถิตในจิตใจ,ใจและในสกุลกาย ขอข้าพระพุทธเจ้าขอให้จิตและกายของข้าพระพุทธเจ้าเป็นวิหารที่สถิตของพระพุทธบาร,รมีพระธรรมบารมีและพระสังฆบาร,รมีอันไม่มีประมาณขอแสงแห่งพระไตรรัตนมาประกฏตนเกิดในสกลกายของข้าพพุทธเจ้าขอให้เป็นสัพพะมงคลสวัสดิรักษา และข้าวิทธิจ้าอยู่ในขอบเขตของพระนตังตะไตตลอดการทุกเมื่อขจัดปัดเป่าโรคภัยอันตรายอุปชวะนิมิตรลางรายสิ่งอภิบ,บงคนน้องพ่วงข้อนสัพพมงคลสวัสดิรักษาอันเกิดจากพระัตนาที่ยาคุณจมเผยแผ่ไปยังชนผู้เป็นที่รัก มีบิยามารดาอุูบา,าจารย์เป็นต้นเพื่อเป็นสัพพมงคลเป็นสวัสดีรักษาแก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นตลอดไปขอให้ข้าพุทธเจ้าได้สำเร็จประโยชน์ตนสร้างประโยชน์แก่ชนผู้เป็นที่รักแก่ประเทศชาติระศาสนาพระมหาทศาสาตร์ชนชาวไทยทั้งหลาย ตลอจดจนสปปรรพสัตว์ทั้งหลายพุทธังอธิษฐานิอรรมังอธิษฐานิสารังอธิษฐานิพุทธังอ,อ,อโหสิกรรมธัมมังอโหสิกรรมสารังอโหสิกรรมข้าพระพุทธเจ้าขอขมาพระรัตนตรยัยซึ่งข้าพระพุทธเจ้าบิดามารดาญาทั้งหลายผู้ประชาอาจารย์ผู้มีพระคุณ วิสหายผู้เป็นที่รักตล,ลอดจนสรมภสัสตร์ทั้งหลายที่ได้ร่วงเดินด้วยกายวา,ยาจ้าใจโดยเจตนาด้วยไม่ก็ตามขอได้รับการชำราโทษจากข้าพุทธเจ้าและโปรดให้อภัยพระบสิกรรมยกโทษให้กับข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอปราบาปทั้งปวงจงหมดสิ้นไป ยะได้มีเวรภัยใดๆเกิดขึ้นกับข้าพุทธิเจ้าทั้งหลายอีกเลยที่ประสบอยู่ร้อยผ่านพ้นไปเร็วๆันะข้าพุทธิเจ้าขอเข้ามาโทษเจก,กับในเวรทั้งหลายผู้ซึ่งข้าพุทธิเจ้าตลอดปิดามารดาญาติมิสนิทมิสหายผู้เป็นที่รักได้ล่วงเกินกระทำความผิดเปลี่ยน ขอจกกรรมในเวนได้ถึงและได้โมทนาแสงแห่งพระไตรรัตน์ขอพระัฒน,นายุภาพจงำํำนวยให้เจ้ากรรมในเวรผู้ยินดีในอภัยทานคนนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายอำเพ็นอุตกุศลให้และให้อภัยอโหสิก,กรรมยกโทษให้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอป่าทั้งปวงจงหมดสิ้นไป ขอให้ยุติการผูกเวรระหว่างกันขอจะได้มีเวรภัยใดๆเกิดขึ้นแก่้าบริจาทั้งหลายอีกเลยที่ประสบอยู่ขอให้ผ่านพ้นด้วยบาร,รมีแห่งแสงพระไตรรัตที่แผ่รัศมีไปทั่วสกุลจักรวาลอันนันตนจัก,กรวาลฆาทธิจ้าทั้งหลายได้โปรดขจัดความหยาบช้าในนิสัยสันดาน ให้เป็นผู้ที่มีจิตระเอียดสำรวมระวังกายวาจาใจไม่ล่วงละเมิดท่านผู้ใดเพราะท่านทั้งหลายจะเป็นผู้ไม่มีเบญมีภัยกับท่านผู้หนึ่งผู้ใดเลยข้าพเจ้าขอตั้งจิตอโหสิกกรรมให้ท่านทั้งหลายอย่าได้มีเวญมีภัยเลยพุทธทางสะดอเครอธรรมัางสะดอเคราะห์สังทางสะดอเคราะห์พุทธทางต่อชะตา ัำบังต่อชะตาสั่งทังต่อชะตาพุทธังรับโชคทำบางรับโชคสังทังรับโชคขอให้ประเทศไทยและชนชาวไทยพ้นจากวิกฤตไปด้วยดีขอให้ได้ผู้ที่บริหารที่รงธรรมมุ่งประโยชน์กระส่วนรวมขอให้ประเทศไทยกลับสู่ความสงบสบุขและขอให้ประเทศไทยจเจริญด้วยธรรมเจริญในธรรม ประเทศไทยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธศาสนาจนครบห้าพันพระวันษา้อ้ชาวไทยฝักไฟในทรงใครจากความโลภโกรธหลงคืนสู่ความปลองดองอล,ลึกถึงกันใน,นานะเพื่อนรวมชาติขอความแตกแยกแบ่งฝ่ายจงหมดไป พุทธังอิธามิธัมบังอิทามิสัมขังอิทามิธนาทรงฟ้าโพทรงดินพุทธทรงสายสินทาทรงมาหาสมุทรยักษ์สุทรกระดักเลือดโมทรทุกรตาสูญหายะละลายหายด้วยนโมทุตธายยักษปัญจามาเรชิโนโนาโถปโตสัมโพติพุทธมังเกตุจิตกังประกาเศเสต ธรรมจักรกังประวัตติย์เอเตนะสัจวัชนะโหตุเมโห,ต,ต,โหตุเตชัยยะมังสาังสเพยพุทธาสเพธรรมาสเพยสังฆาวรรปตาเปรเจกานันยังวลังอรหันตานันจะเตเชเดรักขังพันธามิสัพพโสสำเร็จกิน